สายเคลียร์ว่าไงครับสายเคลียร์
กับผมจนเครียด กินข้าว
วันนี้ก็นั่งรถทัวร์จากอุบลไปสารคามครับนี่ครับระบบน้ำหยดครับ ก็จะไปยืมเงินสุทินครับมาใช้หนี้ซะหน่อยไม่ได้ครับได้แต่ซองผ้าป่ากลับมาเลยไปสารคามร้อยเอ็ดครับผม ขากลับก็นั่งสองแถวไปลง อ่าสุวรรณภูมินะครับ กินส้มตำสักหน่อย มาฝากแม่กับพ่อมาดูว่าแม่ลื่นล้มด้วยครับเพราะว่านี่หลังคาบ้านมันรั่ว นะว่าจะซ่อมก็ทุเรียนมาพังหมดครับเป็นหนี้อีก ก็เดี๋ยวจะหาสังกะสีเก่าๆมาอุดเอานะครับ ลื่นล้ม ส่วนนี้ก็เป็นวัตถุดิบของเราครับได้มาจากร้อยเอ็ดเนาะ ตอนที่นั่งรถกลับมาพนมไพรนะครับผม ไอสุวรรณภูมิ มีเห็ดเฟืองมีพริกมีผักหวานเนาะ มีผักหวานแล้วก็ใบส้มติ้ว อันนี้จะแกงเห็ดใบส้มติ้วครับ หลังจากที่กลับมาซ่อมบ้านให้แม่ไปเยี่ยมแม่นะครับแม่มันลื่นล้ม ไปหาเงินมาเฮ็ดหลังคาครับก็ได้ครับ นั่งรถไปตั้งแต่อุบลสารคามครับ เก้ผมเดี๋ยวเข้ามาเฮ็ด แกงเห็ดครับ ใส่เห็ดลงไปเลยครับของว่าไม่เลือดไม่อย่าง ใส่ย่ำได้ก็ได้ครับ ล้างตีนให้ดีนะครับมันจะซ่า ใส่มันลงไปโหลดผักหวาน ลงแหวง ใส่ส้มติ้วที่หลังครับ แกงกำลังเดือดครับใส่น้ำปลาแดกไปเลยครับนาทีนี้ นี่บ่ต้องใส่ชูรสครับ คันใส่ชูรสคือเห็ดกับข้าวบ่เป็นครับ ว่าไป แช่กับน้ำปลาแดกนะครูบาเอ้ย ปลาแดกสารคามครับ ที่นี่ก็ใส่ส้มติ้วลงไปได้เลยครับ ใส่บดงาโหลด จังโหลดกินเอา เสียมนัวคั่วพี่บ่า เอา เดือดจังน้อยครับ โอเค โอ้ยหอน พระเจ้ามีนามบ่บัวคำเกิดมาใช้กรรมเลยใช้เวร ความเชื่อนี่ครับ สุกแล้วต้องเป็นแบบนี้ครับ อืม กำลังหวานพอดีเลยครับหวานเปรี้ยวด้วยส้มติ้วเนาะ ก็เสร็จแล้วนะครับนี่หอมไม่ห่วยเลย เสร็จก็ตามด้วยของหวานครับแก้ด้วยของข้าวเนาะนี่ สุดจัดประหลัดบอกครับเพื่อนโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ รักษาสุขภาพกันชอบกดไลค์ใช่แชร์จ้า